วันนี้วันที่23สกรกฎาคมสองพนาเป็นวันที่84ดิบที่พเจาในฐานินานจินติขอถวายเสียงสวดสัาสวดพระเบเียมงต่างๆถวายเป็นพู้ธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและจริยาบูชาเด็กวชชนทั้งหลายก่อนจิตของข้าเจ้าจงตั้งมันมีสติลึกได้มีสมาธิจดจ่ในขณาอย่างชนะในบทสวดอย่างต่อนุ่งเย่อยนึ่บกาบพระราชนาาสมาสมาธุขภาวะพุทธัวันตังวิวาทมิสวาขาตุพุทตาตมุตมังนัสสามิสุปฏิปินุพุม สองบทบูชาพระคดีพนานาธรรมาสภุชโธทุติยังปวันนีโตคนนี้เทรมันโลานีปารามีจัติสติยาวะเชวัหาพุตังตัมังสังคังธนังกาโตปุจฉิมิและตนัตยังตัมังจะรามีสสตินาสามทุลมเทวดาสมันตาจารวาสศวตวจจะขันตุเทวตัสัมังมุนีราชสัสรันตุสขมุกตังขัปเกามิจารุปิีสารเตจันที่เกมิมานิทิเบรติจามิจารุปิขีสการะนตเซนจันที่เขัิมานิทลเบาติจามิจารตปิขีสการันตเ ธรรมสารคัุอะไรอยมัทนตาธรรมสารัลุโลอญมัทันตา สีบทสบุภาพาคาการดมุสสาสว่ตัวราตัวสมาสมุสาสมุสสาสว่ตัวตัวสมาสมุสสาสมุสสาสวตัวราตัวสมมาสมุสสาสห้าบสุตสคุปะพุทธังนกัชามีังสสดงกัชามีสังังสดงกัญชามีทุเย่มีพุทธังสสดงกังามีทุ้ยมีธรรมังสสดงกัชามีทุยมีสังังสดงกัชามีตัดยมีพุทธังสสดงกังามีตัดเยมีธรรมังสสังกัชามีตัดเยียังขังสกัามีังพุทธสสัตาคีาชาะที่มีสดงยังกุตุมีธรรม ท่านจิมีสดงเงิอย่างรมสังเปสังเงังที่ไสัมผัสเช่นะสทีมีอทุสัมพัสาบที่เจ็ดบทสวดตีรตตานะระนะมะขาถาพุทธังนัมีรัตตปุตตสารีราจิตังธรรมังนัมีรัตตปุตตวิสุทธิสารังสักังนัมีรัตตปุตตสุสีรัตติตีตังนเมีตีราตนาสาตารตายะวะหงสมมุ समोसारी तावतु विषेशा पुतांगन योन्यायुत तापुना योखवा तपावतं आसुमितयम यपीत्ते व्यापार दिनंते एकं विनाता तिता देशा सम्भवे नारोगे कथाजीति जीरेण जापतु पुतांग कमीरायन विषयं अतिचुता सतांगन योनि पंचिता चं ने ही चंजा रूपांग लोकम ही के की जी कथन जुबालपानी यंगे समजी सुतु विधि तं प ท้าปะสัทธาทานังบุญยติการะมะสมุตติมะบุญญาปูมังทุกขะปะมพุจันนภูขะสารนังขะทานังปูชาไดเหโุปะระมังอภิปูชนในยานิปน้าสัจจิกิริยายุพานิสายยตถังจัมมากิเลสมาระโสธนาสิทธิยาจัาสาธุหิอัถะกุจัลเลหุปะเสวนียังปานิหิจัปปิสารนังขะมานิยะเมวะทัสมาหิตังติรัตนังตรานังกตัมหาปฏิทิวขณะนิสุนธราสะมานาบุชิมาจจับปิสัจตัง สุปันสะสันนาจิตตาทัฏฐานุภารีจาริยาสัทธารตาจารุเยนัตถาสุกัตเตนะสุขีภเวมุติเชนัสสาจ่าสัาปิสุวัติโคนโยโยทิธาตมารวินาทยามีป่ามนาภูโตโลกุตระปิสามโยนิยาโตสุพูจังตัสโสภานิสัยยะชายาญาอายัมปีโคนตุวัตถุเตเยบาลิตโตสุปัสสาทากาโล Kodi pe nama kara sidi kata yo jakuma pakato ba sama ngwa muto wala sapa sawi ni mo to besi china tang yang kutang tang sana mami Lokasana sana tang tang wi tang oto sami tu namo to cho yo tata ตัสเศรษีโลกัสสาวิสุธิมังคังนิยานิโคธรรมธาราสัาริสัตวาโหสถิลุนสุจินโนธรรมังวรตังศีรานามมีมุะปัทลงอุปัาษาตาตแต่เชีาเตชะยะติทธุสัมปารายชวินาสามโตสัตมหเสนาสุขตานุโยโลกาสัุักิเลสัเจตัสันโตสยามสิตินิโยชกุตตาตวขาตัตมังวิชิตังกโรติวิถังคังวรตังศีรสาสนามามีพุทธานุพุทธังสมาสีลสิตจิตตันเตชะาเตชะยะสิทธิุสัมปัารายนชวินาสามโตูบทิกาบทส นโมอรหาตสมมาสมุตสมาเหจิโนนามอุตตะมาธรรมมาสาสวขาตัดเสวะเทนิธ่านนามมหาสังฆสัพพิวิสุทธัสีลัติทิโนนโมมัตายรัตศาสรัตานัตายสสะสาสุกังนโมโอมาตากาติตัสสะตัสสะวัตุตายัสสปินโมการานภะภวินาวิคจันตุปัตวาวนโมการานุภะภวินัสุภตีวันตุสปทานนโมการสศาตริชนะวทที่มีโอมิตเจชวาที่เจบบทส่วนมาสมัยทูล เอวังเม่ตตังเองกันสียยังพะว่าสักเกสุย่าง้หาหตกทวบิลวกสุ้ัมมหาวิเนียมาตัาพิบูษกินเนสัติที่มิจฉาม่ได้พิบุษกินเนี่ยสัตย์ที่ว่าหลังที่ท่านใส่ใจโละว่าท่านตุ่ยที่ว่าใจเยังๆนะสันนิษานจากคนที่พวกเขาตั้งิ่านเสนอว่าพิบุษกัจายสะนุ่นน้ำยิผี้ำสพราะว่าจะนุ่งกับสังกามนยังบ้างอุปสรรคสังกามันจะาเพราะตัวสันตปเงินพันจีกัิคาถาปัศกิจ อาจจะโตัดสว่าจะใช้าีนเพราะเราวาผู้จสมมิตรจังวะางปลราสยาภาษาลิตงว่าบงสมิตว่าม่าทุทาเสเทวิตุอันตรีจับข้อตุวุตรตวะตงสุอาจจะโูตัว่าาวันตังอวิวัติตวิยเก่วัน้าทางสูงเกั่ยวกัิ้าท่างภเาเก่ยวกับตาวัตวาเกมังค่าสังฆบัิมารถางอยูพราะว่านันสิ่ที่ว่ากาจะสามารถต่างกับธรรมะอีกอา่างธรอมะสัมผัสที่ต่ากับกอย่างเทวาเพราะว่าตัวสิตเะน่าสัั

มี่ิวิวกรนนี้วิวิัวกนนี้ทางสุนทาตร์ูกมาสิกาลวันธมีมีารัรปิคเยวบพระตัวบะญุสุบอกวานทรจะรีโลกันลดกั้ยทธาตรภมิายาเยติธากิพลังปัญจาาสตมาอิทรทูเสว่าสารลนาวัง่สโนก็ทรใหนัศึสุดท้าวลาสันนามนานาวิลามิญวิจาสตสวามันิกับวีโท่จะโทมาที่ศิมคิาสนาได้เีกว่ามิกนตาเตพจาตาามโปรทจสักรสนัง 루나루, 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 루나사나이루나사 루나루, 루나루, 사나루 루나루, 루나사 루나루, 사나루 루나루, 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 루 สัปพุาองค์ตัสัพพัญญาเาวาวกิวานาจกุมาจตทมันตจิัสสรทานิรัติเทวะกัญญาปิการตันตวิชนันทปิโกติบงคิติตสมิกิไรานุภูมิโสัตตาสสตสาวกขัากะพิลาก็ะที่เป็นโตตมนตวนาตัยสีนโมธมนาพิกรมุมัติมังจะจ่าใจไม่เมาใจขันนั้นตวันนี้นที่เป็นโตติมโตวนาตัยสนโมธมนาิกรมุิิัติมังสาธิกาติสัตวสาจะขันนั้ มูนามนำพกบงพิมนองตงวานางเพสามิตาบรรจสตาานะนั้นแต่วันนี้นเป็นตัวติมันโตวาน้าดูแสัตว์สนูมูสามนามกบงพิมนอเนงวนางกูมีโรราชักไโกเวพสาิพินามิยูนองตา์สาสังเกตารบว่ากูมีโรราชกไอโกสุขันิงวนางปุนีบจัติสัตารตาบ ปรสติขันัพอธิปติมาราชสัิสุุตติสภาวินทรามาผลายที่มันโตติมันโตนาตัวรสสินมุทธมนาภิกมุมินองตมังตะินตัสานจามิจาวิรุตปาสตีกุาธิปติมาราชสัิสุุตติสภาวินทรามาผพลายที่มันโตติมันโตบนนาตุราสินมุธมนาภิกมุโมิน้องสตีังปัจฉิันตัสาิสัมฆาวิรุณบุติปราชสิตภนวินทากาทติมานาชสัจสิสุกุตธรรมตินัรสาวุิ सदा जी खजा पति महाराज शायद असि तो कुछ अपनी तरफ सफा हो इतना मैं मत पाला जिते मैं तो दिन तो ना तो सची ने मोटा मना भी तो मु भी ना तीन वाला पूरी तो खा के ने ना भी तो ना को बच्चे ना भी तो को को उतरा था महाराज हां समता चाचा रोते सदा चला मना आना सुबह ने के बिना सुबह दे समझ में ना सता को उठने का में जा को तो भी दिन तो भी पूछा भी से तो चाचा जा खाना को ना को छा aku baca sih kau jiwa timbul tuh ya bagus lah insiden di cara cara kan tanpa sah jadi aku pimu sama nabi kamu pimu nanti tinggal nggak tahu napa sah nah kami salah sah dan jika kapal aku banyak kah sah jadi bi jamu aku nak jadi sah seno ini dapat nuan aku semua tapi tinggal nang ini nak kah jadi sah sah nanti tiba tiba cakap kimi sah tak cukup aja sah tiba tiba macam cerita cerita supaya nanti dia sah nama kita kah jadi nama sih supaya nanti kita memang kasih putus tanah ibu cahit buah jadi tanah kah supaya nanti nama kah supaya cita si tawa cina hati ราชิตาัทรุวาสาวจิตติมนตุสกิลุกลัการชามาพิมาสุราธานาวิกวปะจิตสุจีัการาโตนันทิสาาสนาะบุตตังสเพวิรุจันนนมาคัสนิจวังผลิเสนังละอุปะตถมุปภมปาขามงสมาุธานิปัญญานิพุนังสุกิงมนังอาบจัเทวปฏิวิจเตโชวายัตถะขามงวานุนาวานุอาเทวะสมุจจะะสาสา

ศาสตราจาจุติจารยนิชกาสุรยรุดีราครูอาครูวันในเซนุสติเตถ้าการจะสัเป็นนั้นแตวันนี้เราเริ่ต้นจุดจิ่เป็นตัวหน้าตัวย่สัตย์นิมมุตมันต้องมีความจริงว่านัง มนามาสมนามาโนสัมาโนสุจมักจิตาปะคุณญาอาคุงาคุโนปัสสุสิกาลนาถาคูหารายุเทวายเจชรุตาวาสินุบาระคามาบาระคาอาคุเทวายเจสัชินุสัชเศรษฐีธาสกายะสเปนานัตตาวณีนุนที่มันโตติดเป็นโตหน้าดุจยัสสินุโมธัมนาภิกขะบุภิวุณองค์จริงว่านางสุกกาคารุมหาลุนาคุเวคานาสาตานุจตตาขยาปามุาอาคุเทวายเจชกานาสัตถมตานและขจามิสการเจริญสัชินุท่านายังอาคาบัญญวนุนดุจที่สานีวสัตติสัช Nasita aja makata ka aja sasinung lamita ka lamata sirta chutinama aja aasawa, himana aja tinawaku ataku bara nimita atati aja sata piyana aja tawani oispen tu timdoon laan udia sasinung musama nabi ka mukunos

ยนียนังถ้ามังลมุมังปติรูปะเทสวสมะาปุญญาอัตตาสมาานิิตเอตมังลุตมังหุสันตสิบันดาลินยตัสสิกิตุสิบาสิจ้าชายวาจาเตมังลามตมังมตาปิตุัตานังตตาราสัังอนาคุลาจกขมันตาตังลังตมังธนันจัตมจริยา้าาตาการันจัตสังคภอนาวัชนิกมานีตมังลังตมังอารติวิจติปะปามาัปนาจัตสัญญมุตปะมาโตจัตมิตรุตมังลามตมังคาวุจานิวั ังติชาตสูวัตสุตตาสมานานันตสนักาเลนะธรรมสากัจฉัยเดโมลาุตมังตพูดัสพรมยมาันดียัจาริยสัจจนัสสนานิพานสัิกิริยาจโมลาตมังพุทธสาโลกาธรรมินิังยัสานะขปติยสุังวิรัชเกมังอิตมหุตมังเอตทสานิกตวานาสปันธามาปาราชิตาสปันธัสุติกันยติขันติสังมังคามุตตมังติปุถิสบุตรรัตนปริยังจิวิังอิทาวาหุรังวัสสเกตุวะยังนัินนังวิน मत मनि दंगजा सनाया मुनि जमाई तो ना देना समनिस मन थी की थी तो मेरा था मुनि ता देना जिनाspotify हो तू न्याबोता थे तो गरीब वाली से थी संदी मन थाली कंजम वो समतिना देना सोना समेशा थी जिता भी थमेरा देना मुनि हो तू ये बuka हाथ हाथ सम सता जाता नहीं न्युखनी रोटी ते सनेया सुबह सतावा करे हो तू दे सुबह जो तमरा

ขุิสมบทสดมบทศาสตวอัตตาเวชีจังสิจูจจังเอตตระาปชาทันตัสสะโพสัธานิจังสัญญาตาดใจนนวัตโจักันโมนามารุูมุนาชีตังอภัชีตังกันิราจักราุปัสสันตุโน่ขุนศิษีนบสวดกสุพสูรสิตามินังเดนะภควัธาจันตัสตาละัตสมาสมุตนะเอตัทุมมาอนุสัพเวนามาบารมะปารายามา ที่ทีกายายมาปฏิการสัมปทานน่นมาตกายตุมานงยักานั่นมาการปริวิกเกมาที่ที่ทานขันยามาพารูปารายามาถมานนุาุงะถาตุมีเหตานาวชนุะถาอิมิมากุศลาิมิถมาสะันายมิมาวินจูปัสต์าอิมิมาสัาสมารินาอหิายจตุภาระสมาธถตีอหิาตมีเหตุถานาวชนุญะาอิมิถมาูตลาอิมิถมาสวันยอิมิมาวินจมัสต์ินาอิมิุมาสะันต้าถ้า ปุจฉามุสูตังกว่านิยัสสูอุปนิสสชีวิตังมังปามะยํสรุปะนิยัสสนาสัตินทานะอิทังปะยํอะระณีมีกัมมาโนมะปุญญานิกันนิราถาสุขะวาหานิอุปนิสสชีวิตังมังปามะยํสรุปะนิยัสสนาสัตินทานะอิทังปะยํ

ปัจจุบันนั้นจะยูตธรรตาตวิประติ่างนี้ัามบางบางวิธามานภรวนี้ก็บุคุเห็นจช่นทปัจจุบันไม่นงินไม่เพงในำนั้นได้บุคคลนั้นผู้ดีเลิศำนวนนงนงใหเธออันเชื่อว่าิจามันบางกูชนจะมานนางสุเป็นผู้ต้องอมพิเตอในวันี้และเขาจะรู้กวามาในวันตู้งนาินโดสาการนีน่มาเสนมันจุดั้นพราความเปลี่ยนต่มันจุดนั้นภูมิเศนเรื่องนั้นจะไม่มีแก้ทั้งหลายไอ้บางผินี้มาทำ ็นผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่คิดทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราทีแห่งเดียนเริ่มด้วยประการชนิดแรก ปทีิเ็บทสุดเอินาปัวิคัตาชาลรรมโมีชังน้ตทิโตเรามีความเก็เป็นธรรมนาจะลกพ้นความแก็ไปไม่ได้พระญาติธรรมโมหียงทิ้งนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมนาจะลกพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ไม่นาธรรมโมหีไม่นั่งนัติโตเรามีความตาเป็นธรรมนาจะลกพ้นความตาไปไม่ได้สาภีไมีบีหมนาบีิะนำภาบุรีนาวเราจะเล่ว้เหมืนต่างๆคือว่าเราจะต้องรับผิดของราของเจริญใช้ทั้งหลายทั้งปวงกรรมสักโภอีกรรมชัยโยนิกรรมพันมีกกรรมปติสัน สามีเราทำกรรมงได้ไวเป็นบุญหรเป็นบาปเราจะเป็นไดยาตคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกำรมนันสืบไปอีวังอามีนับินธรรมจะวขีตัราจังหักพิจารณาอย่างนี้งกวเชินบทที่ขาบทสวทพุตาูยชนะคาถาทุกขปัจจานิทุกขปัจจปบตานิปิจาสุขปัตานิสกาโหตุสเปบปานิโนติว่าจมีตปรังุญญาปงั เทเทวนุโมทัตุสัพพะสัมปจิสิติยะสนนัสัตุสัจาสิลังลักตุสัพตตาภาวนาพินถาวรขจัตโตตุะตาคาตาสเปปตตาพลัปันตาปัญจิกานันจังยังพลังอานตานตติเนนลขันธ์มัสัมโสุวที่ยสิบอตสวดเทวตาปัตถนาคาถายาเทวตาสัติเวียนนบวชีตุบิขดิโพธิขดิเติงเติงดาธรรมะธนิเนผบันถุกมูจิตาสุติปโรติทัพเวียนและมัะเลเทราจามัญชานวการชาิโกสารามิกาธชาลัปฏิบุตรัสราขามาจเตสานิจา อันชาสัมปวะสังเสรทาชาาาวุภบาติกานิยานิยังธรรมะวังจิณสติสเปมีทุกัสสการดูดงขยังตาทุีรังสตังธโมธรรมะนะจัปุกลาสังโกหูตุสัมปว่าธยาจายตายาจานตุสตัโมสเพมีธรรมะายุิสบะุโยามาธมอวิยะบะเวทิเตทิจิเ็นปะสุทะพิธนนะคาตาบุญญาสิทธานิกตั

अवेरिनो तथा तंजन तीनों खत्म थे वो मचा चुके का पंचे का चातु वो करा संसार तब वापस भी यात्रा दिए पतिता नम्मे अनुमोदन पुत्र सजन दिए जीवन न पचाना तीते वाते संगी वे संयुग में जा चिंजाना पुंजाना अनुमोदन है हिंदू ना सबसे सत्ता सत्ता होता अवेरा सुखाची विनोद की पाठन जामा पुन्तु दे सदा सिज़े तंग ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณตรงเป็นผู้มีส่วนในบุญที่พระเจ้าได้ทำในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอยาื่นที่พระเจ้าจได้ทำแล้วคือส่วนเหล่าได้เป็นที่ได้ผู้มีคุณมีมานาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่พระเจ้าจได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นแลงสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางแลงมีวิญญาณทั้งอยู่ในโลกเกิดแรงผู้ดำเกินในคำเดือสี่มีแันหน้าเลยแขนหนึ่งในแันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในผู้น้อยและผู้ใหญ่สั้ง เราได้ทราบการได้ส่วนบุญของข้าพเจ้าเลยขอสละน้ำจงนุโมทนาทานทีเถิดก็สละได้ย่อมได้ทราบการได้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเททั้งหลายจงเต้งกับเจรเหล่านั้นเพราะเหตุคือนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งบุญทั้งหลายมีเวรอยู่เป็นสุขสมบูรณ์เชิญและจุดสังขารกับเส้นดุจของความหวังดีของเจ่านั้นทรงสมเด็จเชิญด้วยอนุภาพแห่ง สัจจะและอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรแ่งที่งการบูชาพระัตนรยด้วยการยาบสนบุพระสระพุทธเล่าษาเหล่านี้ขอความสุขสวนยิุเบิดมีเก่ข้าพเจ้าขอให้มัคทุกภัยสมบขอใข้าพเจ้าเจิญงทังโลทางธรรมขอทุที่ทุเวลาทั้งหลายปดอนุโมทนาในการสัยสายบนเลตมาเหล่านี้เมื่อนุโมทนาและบุญลนุยพน้เกลข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระภิกษุนมีหน้าโน้นเวทีสมเด็จเป็นาจยสมองรัตบัวนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลาย